แลงนี้ข้าเจ้าม่วนแต๊ยืนอยู่ท่าเรือของเมืองฟ่งหง เมืองโบราณนะเจ้า จะปานั่งเรือล่องเรือไปแอ่วชุมชนบ้านเรือนโบราณแบบยกพื้นสูงเรียงรายริมแม่น้ำถูเจียง ตี้ใสสะอาดอย่างกับกระจกสองฝั่งเนี่ยนะเจ้า สองฝั่งริมแม่น้ำถูเจียงนี่เจ้า เมืองโบราณฟ่งหงอยู่ในเขตปกครองของชนเผ่าถูเจีย ตั้งอยู่ริมแม่น้ำถูเจียงทางทิศตะวันตกของมณฑลยูนนาน ตั๋วเมืองถูกล้อมรอบไปด้วยขุนเขาเสมือนด่านช่องแคบภูเขาฟ่งหวง ตั้งเด่นตระหง่าเหมือนป้อมปราการ ลำน้ำถูเจียงใสสะอาดเหมือนกับน้ำบริสุทธิ์ กลั่นกรองผ่อเถิงก้นลำธาร ตึกรามบ้านช่องยังคงอนุรักษ์ไว้ มีอายุมากว่า 2,000 กว่าปี๋ ล่องเรือผ่อความงามสองฝั่งข้างคลองแล้ว ไปเตียวแอ่วในตั๋วเมืองนะเจ้า เตียวแอ่วผ่อชุมชนบ้านเรือนโบราณ ตี้เรียงรายริมแม่น้ำ มีมนต์เสน่ห์ ราวกับดินแดนมนุษย์สร้างบนสรวงสวรรค์ ป้อมตี้หันตังหลังข้าเจ้าม่วนแต๊คือด่านตี้เก็บภาษีเกลือจากป้อก๊า ในสมัยราชวงศ์ชิงตี้ต้องก๋านผ่านตั๋วเมือง เตียวแอ่วเมืองแล้วก็ซื้อของไปก็หิวน้ำแวะซื้อชานม ลำดีเจ้า เตียวไปแหมน้อยก็เป๋นเมืองโบราณฟ่งหวง สร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ถัง แต่ก่อนเกยมีจื้อว่าเมืองหวงซื่อเฉียวกู้เซิง มีฮูปนกหงส์ทองเป๋นสัญลักษณ์โดดเด่นอยู่ก๋างเมือง